ข้อมูลข่าวสารของทางราชการเนี่ย นะออกสู่พี่น้องประชาชน และ มีอีกหลายส่วนที่ต้องขอบคุณมากกว่านั้นก็คือ ได้รับเสียงสะท้อน นะได้รับข้อ ติชมได้รับข้อเสนอแนะที่ดีจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนอีกหลายคนเลย นะทำให้ผมเนี่ยได้ทำงานได้ได้ดีขึ้น นะเพราะว่า พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยจะใกล้ชิดกับข้อมูลข่าวสารในภาคของ ประชาชนในพื้นที่ได้ดีกว่าตัวผมเองเพราะตัวผมเองกว่าจะจะรู้ข้อมูล นะเรียนตรงว่ากว่าจะผ่านขั้นตอนมาส่วนราชการอย่างเช่นนะของท่านคลังนะจะเสนอมาตั้งแต่เจ้าหน้าที่จนเซ็นมาถึงผอ.ส่วนจนถึงท่านคลังท่านคลังก็ต้องผ่าน รองผู้ว่านะกว่าจะมาถึงผมเนี่ยมันหลายขั้นตอน นะ แต่หลายสื่อมวลชนเนี่ยเลือกที่จะ ส่งข้อความถึงตรงผมเลย